สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกทุกคนนะคะ ก็เมื่อวานนี้ ทุกคนก็ได้ฟังคลิปป้าคลิปลุงเนาะที่ป้ากับลุงออกมาไลฟ์สด เกี่ยวกับเรื่องบอสนาที จริงๆบอสนาทีแกไม่มีปัญหาอะไรหรอกแกมีปัญหาแค่ดื้อนะคะ ดื้อไม่ฟังคำสั่งสอนของลุงของป้าแค่นั้นเอง นอกเหนือจากนั้นก็คือไม่มีอะไร ก็เลยทำให้ลุงเนี่ยโมโห ว่าทำไมไม่รักครอบครัว เพราะลุงพลนี่แกรักครอบครัวนะ รักครอบครัวมากๆ รักลูกรักอะไรอย่างเงี้ย แกก็อยากจะให้เดินตามแนวแกนั่นแหละว่าอยากให้บอสนาทีเลิกดื้อได้แล้ว อยากจะอยู่แบบนี้ อยากจะอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็รู้เนาะในสิ่งที่ลุงออกมาพูดนะคะ ลุงช่างเราออกมาพูดนะคะ ก็นั่นแหละ ทุกคนก็เข้าใจว่าทำไมเดี๋ยวเขาก็ถ้าเมื่อไหร่ที่บอสนาทีเนี่ยเขากลับไปอยู่กับครอบครัวหรือว่าเลี้ยงน้องทั้งสองคนให้เจริญเติบโตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย รักครอบครัวรักคุณยูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวครอบครัวของคุณยูกับบอสนาทีกับ ลุงช่างของเราเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม อยู่ที่ว่าบอสนาทีเนี่ย เขาจะ ทำสัญญาตรงนั้นไหมเขามีสัญญาให้ไง ขึ้นอยู่กับเขาแค่นั้นเอง นะคะ แต่หนุ่มมั่นใจว่าสักวันบอสนาทีเขาก็ต้องไป นะคะ แต่ตอนนี้เขาอาจจะติดภารกิจอะไรบางอย่างเขาก็อยากจะ มุมมองของเขาอะเนาะเดี๋ยวหนูมั่นใจว่าตอนนี้ เขากำลังตามง้ออยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับบอสนาทีด้วยนะคะ FC ก็เดี๋ยวครอบครัวก็กลับมาอบอุ่นเหมือนเดิมมั่นใจแบบนั้น นะคะ สิ่งที่ ลุงช่างกับป้าแปลงผักเขาต้องการ เรื่องของครอบครัวของบอสนาทีมากที่สุดนะคะ FC คือพยายามขัดขวางอะ่ะมึงไม่ต้องมานะจำปาดงนะมึงกลับไปอยู่กับลูกกับเมียมึงนะมึงจะต้องดูแลครอบครัว ของมึงให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นคือการเป็นห่วงของเขาอะก็เลยทำให้การเป็นห่วงเขาก็คือทำให้ลุงช่างเนี่ยเกิดอารมณ์จริงๆนะหนูมั่นใจว่าคนเราเนี่ยเวลาเราบอกสอนใครสักคนหนึ่งเนี่ยถ้ามันดื้ออย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดอารมณ์ขึ้นมาได้กูไม่อยากคุยกับมึงแล้วกูบอกมึงหลายครั้งแล้วอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือในสิ่งที่เราคิดนะคะ FC เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ ลุงช่างกับบอสนาทีแกไม่มีอะไรหรอกมีเรื่องแบบนี้แค่นั้นเองไอ้เรื่องที่จะไปโกงกินบริษัทมันไม่ได้เกี่ยวกับบอสนาทีมันเกี่ยวกับ คุณยูนะคะคุณยูเป็นคนดูแลตรงนี้ทั้งหมดนะคะ FC มันซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกันเลย เวลาเขาคุยเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยนะคะ ทางป้าแปลงผักเนี่ย เขาก็จะโทรไปคุยไปปรึกษากับคุณยูเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบอสนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นบอสนาทีเขาก็ทำมอมแม่แม่ของเขาไปนะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครทั้งนั้น ทุกวันนี้เขาก็ได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วนะคะ เป็นตัวของตัวเอง หลังจากนั้นน่ะเขาก็แค่กลับไปอยู่กับครอบครัวแค่นั้นเอง ถ้าเขากลับไปอยู่กับครอบครัวได้ ลุงช่างกับป้าแปลงผักเขาก็คืนดีกันนะคะ FC อันนี้คือขึ้นอยู่กับตัวของบอสนาทีเองก็สู้ๆกันไปนะคะ แต่ว่าบอสนาทีแกมีอุดมการณ์ไง แกอยากจะให้ศาลฎีกาเนี่ยยกฟ้องลุง นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ ลุงอาจจะบอกว่าเอ้ยกูไม่ต้องการหรอกอย่างนั้นอย่างนี้ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยนะคะ จริง ๆ แล้วแกไม่มีอะไรนะคะ คุณลุงช่างของเราไม่มีอะไรนะคะ FC ความหวังดีเท่านั้น ความปรารถนาดีกับครอบครัวของบอสนาทีเท่านั้นเองจริง ๆ จากฟังมาเมื่อคืนนะคะ ไม่ได้มีอะไรเลย นะคะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นบอสนาทีก็อย่าดื้อนะคะทำอะไรให้มันดีที่สุดนะคะ ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง เขาต้องการแค่นี้ นะคะ เขาจะมาล้มบริษัทจะมายึดครองบริษัทเหมือนหมาบางตัวพูดมันไม่ใช่ นะคะ เขาจะเอาสิทธิอะไรมานั่งล้มบริษัทของลุงช่างกับป้าแปลงผัก มันเป็นบริษัทของเขา ไม่ได้เกี่ยวกันเลยไอ้พวกหมารอบเกาะนี่แม่งก็แบบออกมาเห่าแบบเนี้ย ทำให้แบบเสื่อมเสีย แต่จริงๆ ทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับจิตใจเนาะ เขาจะทำอะไรไม่ทำอะไรมันขึ้นอยู่กับจิตใจของลุงช่างป้าแปลงผักหรือว่าบอสนาทีเท่านั้นเอง เขาจะรู้ว่าอะไรคืออะไรเท่านั้นเอง ส่วนไอ้หมารอบนอกก็แบบสร้างคอนเทนต์เกาะแดกเกาะแดกเกาะแดกไปวันๆหนึ่งถูกไหมคะ นั่นแหละแล้วก็ไปฟังป้า ป้าก็พูดในลักษณะเนี้ย ว่าบอสนาทีดื้อนะอยากให้ไปอยู่กับคุณยูนะอยากให้ดีกันอยากให้ครอบครัวรักสมานฉันท์กันอยากให้ครอบครัวเป็นครอบครัวอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ FC นั่นแหละเขาดื้อไงพอดื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครเอาคนดื้อมากๆก็ไม่มีใครชอบอยู่แล้วถูกไหมคะ FC นั่นแหละก็คือดัดนิสัยประมาณว่าดัดนิสัยบอสนาทีนะคะถึงเขาจะอายุน้อยกว่าป้าป้าแปลงผักเนี่ยคิดว่าบอสนาทีเนี่ยเป็นน้องชาย แค่นั้นนะน้องชายกับน้องสาวคุณยูอีกคนนึงแล้วก็มีน้องอ่ะสองคนน่ารักมากๆก็แค่นั้นอยากจะให้บอสทำตัวดีๆก็แค่นั้นเองนะนี่คือเรื่องของเราที่คิดแต่คนอื่นเอาไปคิดสักไกลโอ้กูจะล้มมึงอย่างไอ้คนที่เอาคลิปเสียงไปเปิดเนี่ยจริงๆคนที่เอาคลิปเสียงไปเปิดลุงบอกแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยถูกไหมคะ FC คลิปเสียงเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกนะป้าเขาก็รู้ นะคะถึงป้ากับลุงเนี่ยป้ากับลุงอ่ะ ลุงช่างกับป้าแปลงผักเนี่ยเขารู้กันตลอดเวลาอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรไม่ว่าอีขมเนี่ยจะโทรไปตอนเช้ามืด นะโทรไปหาลุงตอนเช้ามืดป้ายังได้ยินคุยกันป้ายังถามบอกว่าคุยกับใคร คุยกับอีขมอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอีหอยขมอะนะนั่นแหละป้าเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรโอเคก็อยู่ใกล้ๆกันนะเขาไม่ได้มีการหึงหวงเหมือนอียานปากตลาดพูดนะ FC อีนี่ก็ใส่ไฟใส่ไฟตลอดเวลาอีเวนเนี่ยนะคะนะเขาคุยกันเนี่ยโทรไปคุยกับ สามีเขาแต่เช้าอย่างเงี้ยไม่เกินไปนะพูดถึงไว้ป้ามาเล่าให้ฟังเมื่อคืนเห็นไหม โทรไปหาเขาแต่เช้ามืดมันน่าเกลียด นะโอ้โห ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนสายบ่ายเย็นก็เหอะถ้าเขามีธุระให้เขาโทรมาหาเราเองเราไม่จำเป็นต้องโทรไปหาเขา มันน่าเกลียดเขาเป็นผู้ชายและอีกอย่างนึงอ่ะเขาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสามีของป้าเขาไม่สมควรจะไปทำอย่างนั้นไม่ว่าเขาจะอยู่ด้วยกันจะนอนด้วยกันเขาเคลียร์กันอยู่อย่างเงี้ยเราโทรไปหาเขามันน่าเกลียดจริงๆคืนหนึ่งเราต้องมีมารยาทอ่ะ คนเราถ้าไม่มีมารยาทเนี่ยเอ้ยห่วงเขาอย่างนั้นอย่างนี้กูไม่เห็นจะไปพูดว่าห่วงป้าห่วงอะไรเลยห่วงเนี่ยผัวเขาอยู่เงี้ยจริงๆนะความคิดหนูคิดอย่างนั้นจริงๆนะตัวหนูเองหนูรู้จักมาก่อนนะหนูอยู่ตรงนี้มานานหนูยังไม่เคยประพฤติปฏิบัติตัวขนาดนั้นเลยไปเสนอหน้าไปนู่นนี่นั่นไม่ทำอ่ะ FC แล้วสิ่งที่เสียคืออะไรนะสิ่งที่อีขมแล้วก็อีหมอมันเสียเพราะอะไรหนึ่งเอาคลิปเขาไปเปิดมึงบอกว่าโอ๊ยมึงไม่ได้ต้องการทำลายเขานั่นแหละในการที่เอาคลิปอัดคลิปนี่แค่อัดคลิปนี่มันทุเรศแล้วนะเว้ย นะคุยกูคุยกับมึงแล้วมึงเอาไปอัดอย่างเงี้ยมันทุเรศแล้วอัดแล้วเก็บไว้เพื่ออะไรเพื่อเอาไปแบล็กเมลเหรอหรือว่าเพื่อไปทำอะไรมันทุเรศไงยังไม่รู้จับตัวเองผิดอีกกูทำอะไรผิดอ่ะกูทำอะไรผิดชิบหายมึงยังไม่รู้ตัวมึงอีกเหรอ ถ้าไม่รู้ตัวก็ไปแดกขี้นู่น ใช่ไหม ยังไม่รู้อีกว่าตัวเองทำอะไรผิดสองตัวมึงมานั่งเถียงกันแงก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  มาขอโทษก็ขอให้มันเป็นกิจจลักษณะสิเว้ย ขอเฮี้ยๆแบบนี้ไม่ต้องมาขอหรอกมันเหมือนไม่มีความจริงใจ กูเนี่ยบอกหลายครั้งแล้วก็มาด่ากูเอาคลิปมาเปิดมาด่ากู กูพูดเพื่อความหวังดีกูอยากให้เรื่องมันซบเซาให้เรื่องมัน ไม่ต้องใหญ่โตมากแค่นั้นความหวังดีชิบหายเอากูไปเปิดไปด่าไปกระทืบพวกมึงสองตัวเนี่ย ทำอะไรไม่มีสมองไม่มีความคิด นะใครวะชิบหายเอาคลิปของเขาไปอัดเสียงของเขาเสร็จแล้วเอาไปเปิดประจานให้ชาวโลกเขารู้มันไม่ได้เป็นสิ่งดีเลยนะมันเป็นผลที่ย้อนลูกศรไปยิงพวกมึงเองกูจะบอกให้ในการที่เอาคลิปชาวบ้านเขามาเปิดอ่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งดีเลย เข้าใจไหม คลิปมันไม่มีอะไร แต่คนเราอ่ะเห็นไหมเหมือนที่ลุงช่างบอกอ่ะเห็นไหม อะไรนะข้าราชการบางคนเนี่ยที่เอานำคลิปเสียงเขาไปเปิดอะเป็นไงล่ะเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวมึงไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นกันเหรอ ถึงจะไม่มีอะไรก็เหมือนกันเหมือนว่ามึงจะไปแบล็กเมลเขา ไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วอีกอย่างเนี่ย เขารู้มานานแล้วของบอสนาทีเรื่องที่บอกว่าไม่เอาบอสเนี่ย อันนี้เขารู้มานานแล้ว ทำไมเขาจะไม่รู้ นั่นแหละแล้วมึงไม่จำเป็นต้องเอาเสียงของลุงช่างมายืนยันหรอก นะ มึงบอกว่าคุณยูก็อัดแต่คุณยูเขาไม่ได้เอามาเปิดเผยเหมือนมึง เขาอัดไว้ให้สามีเขาฟังว่าลุงต้องการอย่างนี้อย่างนี้ ก็แค่นั้นเองแต่เขาไม่ได้เอามานั่งเปิดเผยเอามากระทืบเขาอย่างนี้ มันทุเรศพวกมึงอะยังไม่รู้ตัวอีกว่าทำความทุเรศไว้อะผิดแล้วแม่งก็ต้องขอโทษหาย มานั่งเถียงหาสวรรค์วิมานอะไรนักหนาแม่งโคตรรำคาญเลยยังไม่รู้จักสำนึกผิดตัวเองผิด